ธรรมชาตินับวันเปลี่ยนแปลงหน้าฝนกลับแล้งหน้าแล้งกลับท่วม ธรรมชาติโดยรวมกระทบกระเทือนวัฏจักรน้ำขาดแคลนน้ำสะอาดปลอดภัยภาวะโลกร้อนซ้ำเติมกระหน่ำคนในโลกจะขาดน้ำมีน้ำกินใช้ไม่เท่าเทียมกัน เพราะน้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานของทุกชีวิตที่อาศัยบนโลกมนุษย์ทุกคนบนโลกใช้น้ำด้วยกันต้องอนุรักษ์ช่วยกัน
ลูกกับที่ฝังใต้ดิน ส่วนมากแบบฝังใต้ดินจะติดไปตามบ้านเรือนครับผมขอบจุดถังแก๊สเนาะ ตัวเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนทางไขมันก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำเข้าเวลาเราไปต่อกับที่ร้านอาหารตามซิงค์ซิงค์ต่างๆเนี่ยครับอ่างต่างๆมีจุดน้ำเข้าแล้วก็ที่เห็นตรงนี้จะมีตะแกรงดักเศษอาหารอยู่เวลาน้ำมันเข้ามาเนี่ยสมมติว่าถ้ามันมีเศษอาหารลงมาด้วยเราก็จะดักไว้ เป็นตัวตะแกรงดักไขมัน แล้วก็จะเห็นทางนี้จะมีทางน้ำออกอันนี้จะเป็นทางน้ำออกซึ่งเวลาไขมันเข้ามาเนี่ย ผมมีรูปขยายนิดนึง มันจะมีน้ำเข้าเนาะเห็นไหมครับ
แหล่งน้ำทั้งหมดบนพื้นโลกอย่าให้ถึงเวลาที่ต้องแย่งกัน รับความจริงว่าถึงวันต้องช่วยกันจัดการแหล่งน้ำอนุรักษ์ร่วมพัฒนาให้มีแหล่งน้ำยั่งยืนทุกยาม ก็เหมือนได้สร้างโลกงามอนาคตชุ่มเย็นไว้ให้ลูกหลาน ธรรมชาตินับวันเปลี่ยนแปลงหน้าฝนกลับแล้งหน้าแล้งกลับท่วม ธรรมชาติโดยรวมกระทบกระเทือนวัฏจักรน้ำ